สำหรับแม่ผู้เตรียมตัวสิบวชก็ ซ้อมซะ มันได้แล้วก็เอาเลยผู้เดียวก็เอา เออ ให้เรา เริ่มต้นปีใหม่ไปเลย ส่วนผู้เพิ่นว่าเพิ่นสิญัตติใหม่นั้นมันก็เพิ่นว่าหลังปีใหม่ แต่สิหลังยามใดแล้ว หลังธันวาปีหกเก้าก็ได้ บวชผู้เดียวโลด จะเก่ง หรือวันนี้แหละปะยังอยู่บ่ เรื่องของแผ่นดินเรื่องของโลกเรื่องของคน เออมีแต่การอวดดีอวดเก่งใส่กันเท่านั้นแหละ เรื่องของ อวดรวยอวดยศถาบรรดาศักดิ์อวดดีกว่าหมู่อวดเก่งกว่าหมู่ คือเราเห็นเป็นอยู่ตอนนี้ ประเทศไทยแผ่นดินไทย กำลังถูกลุกลามให้เดือดร้อนเป็นไฟ ถูก เข่นฆ่าล้างทำลายแย่งชิงแผ่นดินกัน แต่คนอยู่ในชาติ กลับแย่งชิงชื่อเสียงกัน บ่แม่นเวลาสิมาทะเลาะกันบ่แม่นเวลาสิมาถกเถียงกันเพื่อเอาแพ้เอาชนะกับไผ เอาเป็นเอาตายใส่แต่กันเอง หยุดเถียงกันซะก่อน เลิกทะเลาะ อวดเก่งใส่กันซะก่อน ปกป้องแผ่นดินเจ้าของไว้ หม้องเกิดหม้องตายเจ้าของไว้ ปกป้องแผ่นดินไว้ซะก่อน มันอยู่ดีเป็นปกติซะก่อนจังสู้กันใหม่ เออจังล้างผลาญทำลายซึ่งกันและกันใหม่ เออให้มันให้มันได้มีแผ่นดินอยู่ไว้ยืนสู้กันใหม่ก่อน มีแผ่นดินไว้ จังยืนสู้ เออฟันหัวกันใหม่ ฉกชิงกันใหม่ฆ่ากันใหม่เถียงกันเอาชนะกันใหม่ จัง มันบ่แม่นเวลาสิมาถกเถียงเอาแพ้เอาชนะเอาผิดเอาถูกอิหยังกันดอกตอนนี้ รักษาแผ่นดินไว้ซะก่อน มีแผ่นดินไปยืนอยู่จังสู้กันใหม่ สมควรสิสิมีอิหยังกับ ร่วมกันเป็นหนึ่งซะก่อนอันใดสิสู่ความสามัคคี สามัคคีไปในทิศทางเดียวกันแม้กำลังน้อยก็ชนะยิ่งกำลังมากยิ่งชนะ ถ้าจะเอาชนะ นั่นแหละ ตอนนี้ก็ควรสิ ส่งเสริมสนับสนุนผู้เขาเสียสละหมู่เหล่าทหารหารทั้งหลาย ผู้ใดมีอิหยัง สิแบ่งปันกัน ไปโดยลำพังตัวเองบ่ได้ก็เอาไปรวมตามศูนย์รับบริจาคต่างๆหรือรวมตาม วัด ครูบาอาจารย์ผู้เป็น เป็นผู้นำให้ บริจาคไปทานไปเฮ็ดไป เพื่อส่งเสริมให้กำลังใจกัน เรื่องกำลังใจก็คือการอย่าถกเถียงกันอย่าไปขัดแย้งความคิดเห็นกัน เออตอนนี้ มันสู้ชนะได้แบบใดก็ร่วมตัวกันโลด ผิดหรือถูกก็สร้างมัน สงครามมันบ่ได้มี กฎใดๆที่มาควบคุมได้ผู้ใดรอดกับผู้นั้นก็ชนะมันได้สงคราม บ่มีเด็กบ่มีสตรีบ่มีผู้ใหญ่มีเด็กน้อยบ่มีคนแก่ผู้ใดถือปืนยิงได้ทั้งเบิด สงคราม เอาชีวิตรอดเท่านั้นบ่มีดอกกฎระเบียบ มันจะตาย สงครามเป็นจังซั่นแต่ว่าตอนนี้เราร่วมพลังใจมีแนว ความคิดเห็นไปเดียวกันปกป้องซึ่งกันและกันก็ร่วมพลังกาย หมายถึงอาหารยารักษาโรคนุ่งห่ม ตลอดทั้งเครื่องอำนวยความสะดวกที่อยู่อาศัยต่างๆซอยกันสะก่อนตัว เออเมื่อมันเป็นปกติอยู่ดีกินดีได้แล้วทหารเขาก็เป็นรั้ว ล้อมแผ่นดินเอาไว้ บัดนี้จังมาสู้กันใหม่ จังมาเอาชนะกันใหม่ เออ เก่งใส่กันใหม่ เก่งๆใส่พวกเดียวกันเอง พวกอยู่ในแผ่นดินไทยเดียวกัน แต่อยู่กับผู้อื่นนั่นยากยาก จนเป็นหีแมงอย่างเนาะ นั่นแหละ มันมีแผ่นดินไปแต่ทำกินสักก่อน จังมาแย่งความอวดดีอวดเก่งใส่กันจังมาแย่งความรวยจังมาเอาเปรียบกันใหม่ ให้มันมีแผ่นดินไปแต่เอาเปรียบกันก่อน พวกเขาเสียสละเอาเป็นเอาตายเอาชีวิตแลกแผ่นดินไว้ คือหมู่พวกทหาร ทุกหมู่เรา พวกตำรวจเหมือนกัน ตำรวจหมู่นี่รวมกันสักก้อนตัวสี่เหล่าทัพ มันบ่แม่นเวลาที่สูมาทะเลาะกันเด้เนาะ นักการเมืองมันสิมีแม่หยัง นั่งในห้อง เคยรบแม่ สะออนแม่หยัง ประชาชนก็คือคนในแผ่นดิน ทหารก็คือคือผู้รักษาแผ่นดิน ตอนนี้ประชาชนเฮาอยู่ดีกินดีมีอิหยังพอสิแบ่งปันมีอิหยังพอสิส่งไป เพื่อให้เกิดทั้งกำลังกายและกำลังใจเฮ็ดไป เราก็ เป็นผู้นำพาไปให้ได้อยู่ รับบริจาคเป็นสังฆทาน สงเคราะห์ โลกนี่แหละสังฆทานก็ดีสงเคราะห์คนหมู่มากเรียกว่าสังฆทานะ เลยสิส่งหยังมากกับมาโลดอย่าไปคิดว่ามันหน่อย เออน้ำใจคนมันบ่หน่อย คือเปรียบเทียบเรื่อง อาหารที่มันติดอยู่ในแขวมันติดอยู่ขี้แขว แม่น้อยหมด มันอิ่มเป็นหลายครอบครัวตัวหมดก็ดี นั่นแหละนี่คือเหมือนกันจากน้อยไปหามาก มากเลยทีเดียวมันก็ยากเอาน้อยไปหามาก ให้มีความรักสมัครสมานสามัคคีสามัคคีคือพลังพังได้ทุกอย่าง นี่คือเรื่องของโลก ส่วนเรื่องของธรรมพระพุทธเจ้าเฮาเน้นย้ำมากๆให้เอาธรรมเป็นใหญ่ เพิ่นเน้นย้ำให้โอวาทปาติโมกข์คำสอนทุกพระองค์ของแห สำหรับหมู่ภิกษุสงฆ์ให้เห็นตามความเป็นจริงเรื่องของกรรม เรื่องของการกระทำที่เพิ่นว่า พวกเฮาสมัครสมานสามัคคีกันโดยธรรม คำว่าธรรมคือความจริง เมื่อเอาธรรมเป็นใหญ่ สัตว์โลกเป็นไปตามกรรมรู้การกระทำของตนว่าเป็นแบบนี้จะได้รับผลแบบนี้ แล้วก็อยู่ร่วมกันโดยพระวินัย พระวินัยนี่เป็นเครื่อง ประสานสมานมิตรให้อยู่โดยปกติสามัคคีกัน คนเฮามีความเห็นเดียวกัน มีความเชื่อเดียวกัน ปฏิบัติโดยพระวินัยแบบเดียวกันมันบ่ขัดบ่แย้งกันดอก บ่ขัดบ่แย้งกัน เมื่อบ่ขัดบ่แย้งกันสหธรรมิกอันเป็น กัลยาณมิตรเป็นหนึ่งเดียวกันการทำสมาธิตัว นั่นแหละจึงว่า ถ้าเฮาอยู่ร่วมกันเข้าใจธรรมะลึกซึ้งเหมือนกันปฏิบัติพระวินัยเหมือนกัน การปฏิบัติก็ง่ายตัวการสงัดจากกามก็ง่ายตัว จังว่ากาเมหิ อกุสเลหิ วิวิจจวิจารณังปูปสมาอัจฉตังสัมปสาทนังเจตโส เอโกทิภาวังเนี่ย ก็เป็นผู้สงัดจากกามแล้วสงัดจากความยินดีพอใจในรูปในรสในกลิ่นในเสียง จึงเรียกว่าสงัดจากกามจิตก็เริ่มตั้งมั่น วิเวกชัมปิติสุขังปัฏฐนัง อยู่โดยปกติคือความสงบนี่อยู่ในฌานที่หนึ่ง เป็นเครื่องรักษาจิตของเอง วิตกวิจารณังอุปสมาอัจฉตังสัมปสาทนังเจตโสเอโกติภาวังอวิตกังอวิจารังวิเวกชัมปิติสุขัง เนี่ยทุติยังฌานังอุปสัมปชะวิหารตินี่เป็นวิหารธรรมเป็นเครื่องอยู่ วิตกวิจารหายไปคงเหลือไว้แต่ความสงบและอาการปิติที่เกิด ขึ้นอยู่ในระหว่างท่ามกลางกายณจุดใดจุดหนึ่งเอาปิติมันเป็นเครื่องยืนยัน นั่นแหละเป็นวิหารธรรมเป็นเครื่องอยู่ เป็นเครื่องอยู่ของเลื่อนแห่งใจเฮาเองเนี่ย สุขสัจจะปหานาทุกขสัจจะปหานามันก็ ละสุขละทุกข์ได้แล้ว มันก็เหลือแต่ปีปีก็ขึ้นสู่อัปปนาสมาธิ นั่นแหละ นี่เราลัดเอาซื่อ จังว่าหมู่ภิกษุ สงฆ์เฮาก็อยู่โดยพระธรรมตามความเป็นจริงของชีวิตตนของความคิดตน อยู่โดยพระวินัยคือการประสานสมานเพื่อบ่ให้เกิดความทะเลาะเบาะแว้ง เพื่อความอยู่เป็นปกติสงบ ร่วมกัน การบำเพ็ญเพียร มันก็ง่ายขึ้น นั่นแหละ มันก็สั่งย้ำหนักหนาอ่อน ในพวกท่าน สั่งสมสิ่งที่มันเป็นกุศลอย่างเดียว ความฉลาด ความบ่เบียดเบียนผู้อื่นนั่นแหละกุศล สัพพปาปัสสะอากนังกุศลสูปสัมปทาสจิตตปริโยทปนังเอตังพุทธนาสาสนัง จงทำจิตให้ขาวรอบ ขาวรอบนี่คือต้องเป็นปกติบ่ไปคิดถึงเรื่องหักผู้นั้นซังผู้นี้ ทำสิ่งที่จะเป็นประโยชน์เท่านั้นเนี่ย จึงว่าให้พวกเขา อ่านหนังสือธรรมะก็เป็นกุศล จดจำสาธยาย บทคำสอนพระพุทธเจ้าก็เป็นกุศล ฟังธรรมก็เป็นกุศล ช่วยเหลือบุคคลผู้อื่นนั่นนี่โดยไม่มีการเบียดเบียนเป็นกุศลอยู่แล้ว นี่ว่าสัพพปาปัสสะ อะการนังกุศลสูปสัมปทาสจิตตปริโยทปนัง เอตังพุทธานัสสาสนังอนุปวาโตอนุปคาโตปาติโมเขจะสังวโรมัตตัญญุตาจะปัตตัสมิงปังนัจจะสนาสนาวิจเตจะอาโตโกเอตัง พุทธานัสสาสนังพระผู้มีพระภาคเจ้าทุกพระองค์ ย่อมทรงแสดงสั่งสอนอย่างนี้อย่างนี้ นั่นแหละ มันแต่กาเมหิวิวิจาอกุศเลหิตัมเมหิสวิตกังสวิจารังวิเวกชังปิติสุขังธรรมังชานุสัมปชวิหรติ มันก็เป็นไปโดยลำดับลำดับของมัน นี่คือเรื่องของหมู่ภิกษุสงฆ์เฮา เฮาเห็นตามความจริงแล้ว จิตเป็นผู้คิดผู้นึกนี่คือเจตนาโดยการกระทำจนเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้ไปถึงตามภพตามภูมิตามอารมณ์ ตามตัณหาและอุปทานแห่งตนเฮาฮู้ตรงนี้แล้ว มันก็จะไปคิดหามัน นั่นแหละ หลายคนปฏิบัติแบบจังสิเข้าใจในหลายๆอันในหลายอย่าง ของบางอย่างก็ยากที่บุคคลที่ไม่เคยปฏิบัติ จะเข้าใจได้หรือเข้าถึงได้ แม้อ่านหนังสือจดจำมาได้เพียงใดก็ช่างสู่คนปฏิบัติบ่ได้ นะเรารู้จักอุทปาธิอาโรโกอุทปาธิญาณังอุทปาธิปัญญาอุทปาธิวิชาอุทปาธิ เมื่อ ความสงบอุปกิเลสสงบลงแล้วแสงสว่างได้เกิดขึ้นแล้วปัญญาได้เกิดขึ้นแล้ววิชาได้เกิดขึ้นแล้ว มันก็หูเห็นในตนเองนั่นแหละ แต่ว่าบ่ได้ให้เอาแสงสว่างมาเป็น เครื่อง ยืนยันตัดสินว่าเป็นผู้ทรงมรรคทรงผลผู้ทรงนิพพานอย่างหรอก แต่ว่าเออเป็นเครื่องยืนยันอันนึงว่าเวลาที่สงบ เอออาจจะ ชาติใดก็ช่างมันยังมีมันยังมีสอดแทรกเข้ามาเรื่อยๆ หลายอย่าง ที่บางที่เราก็ไปเห็นบางสำนักกล่าวแสงสว่างมายืนยันว่าได้โสดาสกิทาคาอนาคานี่ผิด เอออันนี้ผิด มันก็เป็นแค่ว่าอาการปิติอันหนึ่งซื่อเด้อ มันบ่ได้คือกันเด้ ผู้ขึ้นเข้าสู่ เรียกว่า อนิชฌาสมาบัตินี่ก็สามารถดูเป็นแสงสว่างได้เหมือนกัน นะ แต่ว่าจะเป็นอรหันต์หรือบ่อรหันต์ก็แล้วแต่บางคนบางองค์อยู่โดย เรียกว่าอปัญญาอัปปมัญญาพรหมวิหารสี่ก็มีความสว่างไสวอยู่สั่นของมันเอง นี่แหละปฏิบัติจะเพิ่งรู้เพิ่งเห็นด้วยตนเองแบบนี้บ่ผู้อื่นบ่อาจสามารถที่วิเคราะห์และจะเกิดความเข้าใจได้ง่ายๆมันมีแต่คิดกับคิดคนหยุดคิดเท่านั้นจึงเห็น แสงสว่างที่เราที่ไร้รูปปรากฏ แสงสว่างที่ ไร้เงาบ่มีเงา เทียบดวงพระอาทิตย์หมื่นแสนล้าน บ่อาจประมาณได้เทียบตัวนี้ว่าได้แสงสว่างที่ไร้เงาคือความว่างที่บ่มีจุดมีตอมอันใดอันใดเลยนั่นก็ได้แต่อุปมาอุปไมยเปรียบเทียบซื่อได้นะมัน แต่บุคคลผู้บำเพ็ญ แม้เพียงปฐมฌานก็สามารถรู้เห็นได้แม้จะเห็นไม่เหมือนกับจักทุติยฌานก็เห็นได้ตติยฌานก็เห็นได้ ตลอดถึงจตุตถฌาน เห็นได้ทั้งนั้น สิ่งเหล่านี้ จากมันเกิดสิ่งที่เฮา เน้นย้ำอยู่เสมอคือ อาสวะ ขยับญาณ อาสวะ ให้ตรวจสอบอารมณ์ความรู้สึกตัวเองที่ยังคล้องอยู่ ข้องกับสิ่งใด มีความพอใจกับสิ่งใดยินดีกับสิ่งใดนั่นแหละเหมือนคล้องอยู่ คือคล้องอยู่ได้ละบ่ว่าแต่เหมือน ถ้า อารมณ์ความรู้สึกที่ยังมีความยินดีพอใจอยู่คล้องอยู่ กับสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ตัวนี้แหละเอามาเทียบตัวเองเด้มันบ่ได้ไปเทียบผู้อื่นเทียบตัวเอง มันมันบ่มีอารมณ์ทั้งทั้งในทั้งในแล้วมันมันก็เป็นอันว่าหลุดพ้น จึงเรียกว่าอาสวะขยญาณ ตัวประหัตประหารแท้มันก็ดีก็ต้องอาศัยความฝึกปฏิบัติไป นี่เหมือนเดิม โสดาสกิทาคาอนาคาอรหันต์นี่เหมือนเดิม ขึ้นอยู่กับผู้ปฏิบัตินะบ่ได้เกี่ยวกับผู้บ่ปฏิบัติ นั่นแหละ จึงบอกไว้อยู่เสมอเสมออย่าพากันประมาทหลายขนขวายไปในทางที่มันเป็นบุญเป็นกุศลแน่ พวกเขาคิดว่าบ่มีก็เรื่องของเขาอย่านำมาใส่ใจ เป็นเรื่องของเขา มึงบอกเรื่อยอยู่เรื่อยๆภาษาหากินซ้ำตายมึงสิรวยเพียงใดมึงรวยไปเถอะ รวยไปเถอะมันก็รวยไปตาย รวยแล้วก็เจ็บไข้ได้ป่วยตายเหมือนกัน จนก็เจ็บไข้ได้ป่วยตายเหมือนกัน แต่สิ่งที่ บ่เหมือนกัน ก็คือคนเข้ามาปฏิบัตินี่ แต่ว่าสิ่งที่เหมือนกันก็คือได้มรรคผลนิพพานเหมือนกัน เออ คนจนก็ปฏิบัติเข้าสู่นิพพานได้คนรวยก็ได้เหมือนกัน แต่ว่าอย่างว่านั่นแหละขนโคกับเขาโคอะไรมันมากกว่ากันเราก็คิดได้ตัว ขนงัว มันเต็มโตอยู่จักสิเท่าใดล้านขน ส่วนเขางัวมีสองเขา มันจึงบ่ได้ บ่เงิด บ่สะอื้นสะออนกับคนร่ำคนรวยอีก รวยแล้วมันก็เวียนว่ายตายเกิดเอาเถอะหน้า มันสิทำได้ บางครั้งก็บอกเออ ถ้าพระธรรมสอนบ่ได้ก็ให้นรกสอนมัน คนเราส่วนมากก็คิดได้เมื่อภายหลังทั้งนั้น เขาชวนมาวัดโอ้ยเดี๋ยวค่อยยากอยู่ทั้งๆที่บ่มีแนวเฮ็ดนอนเล่นซื่อๆยากเล่นโทรศัพท์มันนี่ ขี่รถกลับไปรถมอเตอร์ไซค์ล้มหัวหลังทางแตกแขนขาหัก คือบ่คือบ่ไปเฮ็ดให้มันยากก่อนบุกขึ้นแล่นเข้าโรงพยาบาล ว่าค่อย ละกิเลสว่าท่านใดเอา ถ้าละได้เขาสิชวนเฮ็ดหยัง ผู้ละบ่ทันได้ผู้เห็น โทษเห็นภัยของวัฏฏะแล้วก็เขาชวนจังซี่ เออแล้ว บาดอันมีแต่แนวยากๆบาดป่วยเห็นบ่ยากคือฟ้าวแล่นรักษาเถอะบุ มีแต่อยากเศร้าเด้ บ่ได้คิดว่ามันสิตายเด้เนาะ เงินหลายมันก็ซื้อความเจ็บความป่วยความตายบ่ได้ดอก ซื้อได้แต่ยาแก้ปวดนั่นแหละเงินหลายก็เลย เออเฮ็ดไปมาก็ไปตายแหละมันสิมีหา ชีวิตนี้มีดีอย่างเดียวคือปฏิบัติธรรม สิ่งที่มีค่าสูงสุดคือความจริงที่ชีวิตพวกเราเผชิญอยู่เราเห็นมัน มองเห็นภัยของมัน จะน่า คือซ้ำใด จึงบอกว่าบ่ได้ต้องไปสนึกสะอื้นสอนหยังดอกสุดท้ายตายเท่ากัน แต่ว่าผู้ใดสิไป สบายกว่ากันเท่านั้น หรือพวกว่ากลับมาเกิดอีกเลยยิ่งดี เนี่ย เราปฏิบัติบัดร่วมนักปฏิบัติทั้งหลาย เราบ่เอาดีเอาเด่นเอาเก่งเด้ เอาละความเห็นของตัวเองให้ได้ ละความคิดเห็นของตนเองมันออก ความคิดเห็นของเฮามันมีสรุปสรุปว่าผิดว่าถูกว่าดีว่าเลวว่าบุญว่าบาป นี่มันสิสรุปแต่เฮาบ่สรุปเฮาพยายามคิดค้นสิ่งใดที่เรายังข้องอยู่เกี่ยวอยู่ ในบุญอันใดในกุศลอันใด ดีอันใดเราต้องละ ต้องพยายาม อย่างว่านั่นแหละก็ว่าเฮาต้องละวิธีละก็อยู่ในหลักสติปัฏฐานสี่ ในอานาปานสตินั่นแหละ อยู่ในการทรงฌานเจริญฌานโดยอานาปานสตินั่นแหละ เออ เฮาก็หาตั้งแต่ว่า ต้องได้อิหยังรูปฌานอรูปฌานหรือสมาบัติแปดอิหยังดอก เพียงแค่ปฐมฌาน วิตกวิจารปิติสุขเอกัคคตานี่ก็สามารถ ที่รู้เห็นความเกิดดับได้แล้ว ทำให้บ่อยทำให้มากทำให้ชินเดี๋ยวมันก็ขึ้น เออเมื่อผู้ใดที่หนึ่งแล้วหมายถึงปฐมฌาน ที่สองก็เป็นเองที่สามก็เป็นสี่เป็นเองห้าหกเจ็ดแปดเป็นเองหมด ต่อไปจากนั้นเพียงแต่ว่าเฮาไม่อยากเป็น เฮาก็เลยต้องสร้างเหตุเหตุที่เพียงแค่ปฐมฌานซะก่อน รู้มีสติระลึกรู้อยู่กับเพียงแค่ลมหายใจเข้าออกในโพรงจมูก นี่เอิ้นว่าวิตกคิดถึง คิดถึงลมคิดถึงลมเข้าคิดถึงลมออก วิจารประคองเอาไว้อย่าให้มันไปคิดไปทางไหน ปีติก็เกิดแน่มันก็เป็นสุขเห็นบ่ วิวิจวิจารณังวุปสมาอัจตังสัมปสาทนังเจตโสนิจิตตังมัน เจตโสเอโกเป็นหนึ่งทิภาวังอวิตกังวิจารัง เป็นผู้ละ กามวิตกได้แล้วเป็นผู้ละ ความยินดีพอใจได้แล้วนะ วุปสมาอัจตังสัมปสาทนังเจตโสนิเอโกทิภาวังอวิตกังอวิจารังไม่มีวิตกไม่มีวิจารปีติได้เกิดขึ้นแล้วนี่อยู่แค่นี้ก็พอ นั่นแหละ ปีติสุขเอกัคคตา ตรงนั้นแหละ มีอย่างพวกเขาก็เฮ็ดไปเรื่อยสองสามสี่เป็นเอาเองไป นั่นแหละขึ้นอยู่กับผู้ปฏิบัติ ผู้ที่ลงมือกระทำจริงๆเท่านั้นจึงเห็นจริง นักจำบ่มีทางเห็นได้ นะพอ